สวัสดีครับ นี่เราก็จะมีผัดกะเพราเนื้อสตอนะครับ ก็จะมีเนื้อสไลด์นะครับ ก็เม็ดสตอใบกะเพราพริกกระเทียมนะครับ แล้วก็มันเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจียวนะครับ ครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ วิธีการทำของเรา ครับเราก็เปิดแก๊สเลยนะครับ เดี๋ยวจะเจียวให้ไขมันจากเนื้อออกมาก่อนนะครับ เวลาสักครู่กระทะยังไม่ร้อนเลย เราก็จะแอบเซอร์ไพรส์นะครับ เขาเรียกว่าเคยหวานนะครับ สั่งตรงจากมันจะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งหวานๆไม่เค็มนะครับ ใส่ลงไปผัดด้วยนะครับ โอ้ย หอมเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำ ใส่น้ำ ปรุงรสด้วยชูรสนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ เดี๋ยวจะแอบชิมสักหน่อยนึงนะครับ ว่ารสชาติเราได้หรือยัง ก็ใส่สตอลงมาเลยนะครับ ด้วย ปรุงเครื่องปรุงรสชาติให้ดีนะครับ แล้วก็ใส่สตอลงไปนะครับ ถ้าเป็นกุ้งก็จะแล้วแต่คนชอบ แต่วันนี้เราจะผัดเนื้อนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อลงไปเลย ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่ามันมีกุ้งเนี่ย กุ้งมันจะหวานอยู่แล้ว มันจะเป็นเนื้อกุ้งเขาเรียกเคยหวานนะครับ สั่งจากกระบี่นะครับ มีสตอเดือดน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ เนื้อเลยนะครับ เนื้อที่เราสไลด์ไว้ นะครับ เดี๋ยวผัดให้มันสะดุ้งสะดุ้งอ่ะ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วถ้าเนื้อมัน นานแล้วมันจะเหนียวนะครับ มีเดียม มีเดียม ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะครับ ก็จบเสร็จ ปิดไฟเลยไม่เอาละ ในผัดกะเพราเนื้อสตอนะครับ ง่ายๆพื้นๆบ้านๆนะครับ เนื้อมีเดียมมีเดียมไม่เหนียวนะครับ กินกับข้าว แหมไม่ได้ทอดไข่ดาวนะ เพราะสตอนี่ก็จะไปช่วยลดความดันลดอะไรของในเลือดที่มีประโยชน์นะครับ นั่นแหละ เราก็จะไม่ทำวันนี้เราจะไม่ทำเค็มเพราะกินเค็มเราก็จะเป็นความดันสูงได้นะครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ นะครับกินกันราดข้าว